ครับก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆของมิสเตอร์ชลนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายของแฟนๆทางบ้านนะครับคุณพี่กุศล นำกล้วยไม้ไปปลูกเลี้ยงที่ภาคใต้งามดีเหลือเกิน พี่เขาก็เน้นปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับนำไปปลูกไว้กับต้นไม้แฟนๆท่านใดจะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับ
สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชล ได้รับ การสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การปลูกกล้วยไม้อย่างไรให้งามนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตอบยากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ สรุปง่ายๆนะครับว่าการที่จะปลูกกล้วยไม้ให้งามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ การสังเกตและก็เป็นเรื่องของ การเอาใจใส่ นะในแต่ละเรื่อง แต่เรื่องต่างๆที่จะต้องเอาใจใส่เนี่ยเป็นสิ่งที่แต่ละท่านแต่ละคนก็มีความเข้าใจแตกต่างกันออกไปนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ปัจจัยนะครับที่ทำให้กล้วยไม้เนี่ยมันงาม ก็จะมีปัจจัยนะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอยู่ประมาณสี่ประการด้วยกัน ซึ่งนักปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นี่ครับก็จะต้อง หมั่น เอาใจใส่ในสี่ประการนี้นะครับก็คือแสงสว่าง ความชุ่มชื้น อุณหภูมิ แล้วก็บรรยากาศ ครับเรื่องแรกก็ในเรื่องของแสงสว่างนะครับ กล้วยไม้แต่ละชนิดครับแต่ละสกุลนะ ต้องการแสงสว่าง ไม่เหมือนกันนะผิดแผกแตกต่างกันไปบ้างก็แล้วแต่ สถานที่อยู่ตามธรรมชาติของกล้วยไม้นั้นๆเมื่อมนุษย์นะครับนำเอา กล้วยไม้เหล่านี้มาปลูกเลี้ยงเนี่ย ก็จะต้องพยายาม เลียนแบบ ให้คล้ายๆกับสภาพสิ่งแวดล้อมที่ กล้วยไม้ ที่เรามาปลูกเลี้ยงเนี่ย เขาอยู่ตามธรรมชาติ ก็พูดง่ายๆครับ เขาก็บอกว่าปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่นะครับฉะนั้นเมื่อเราปลูกเรือนกล้วยไม้เนี่ย ก็จำเป็นต้องตามใจกล้วยไม้ ใจของกล้วยไม้นั้นเราจะรู้ได้ก็ด้วยการศึกษาและก็หมั่นสังเกต ใช้ไหวพริบปฏิภาณนะครับในการ วิเคราะห์ว่า เขาอยู่ในสภาพแสงสว่างประมาณไหน แสงสว่างก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่กล้วยไม้เนี่ย เอ่อต้องการเอามากๆนะครับ เพราะว่า ช่วยให้น้ำที่อยู่ในใบของกล้วยไม้ครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้นไม้ดูด จากอากาศ มีปฏิกิริยากัน ก็ ไปประกอบกับ คลอโรฟิลหรือว่าวัตถุสีเขียวในใบไม้นะครับ ก็ทำให้เกิดน้ำตาลกลูโคสเกิดขึ้นมานะครับ เมื่อกล้วยไม้หายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยากับน้ำตาลกลูโคส ทำให้เกิดเป็นกำลังงานสร้างการเจริญเติบโต ประการที่สองครับในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับก็หมายถึงความชุ่มชื้นในอากาศรอบๆต้นกล้วยไม้ ความชุ่มชื้นของเครื่องปลูก และก็ความชุ่มชื้นตามฤดูกาล เนื่องจากว่าน้ำเป็นตัวทำละลายอาหารให้กับกล้วยไม้ แล้วก็มีหน้าที่หล่อเลี้ยงร่างกายกล้วยไม้ ให้สดชื่นและก็คงรูปคงร่างอยู่ได้ นอกจากนั้นการที่กล้วยไม้สร้างน้ำตาลกลูโคส ได้ ก็จำเป็นต้องอาศัยน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โดยมีแสงสว่างและก็คลอโรฟิลช่วยเหลือ ดังที่ กล่าวมาแล้วสักครู่นะครับ ฉะนั้นน้ำ ก็จึงมีความจำเป็นสำหรับกล้วยไม้มากๆนะครับ เพื่อคงความชุ่มชื้น และทำให้กล้วยไม้เจริญเติบโตงอกงาม ประการที่สามครับก็คือในเรื่องของอุณหภูมิหรือความอบอุ่นนะครับ ก็ช่วยให้ ปฏิกิริยาทางเคมีภายในร่างกายของต้นกล้วยไม้เช่นการสร้างน้ำตาลกลูโคสตามที่ได้กล่าวมาแล้วแล้วก็การดูดอาหาร การสร้างส่วนต่างๆของร่างกายกล้วยไม้ สรุปแล้วก็คือการสร้างความเจริญเติบโตของกล้วยไม้ จำเป็นจะต้อง มีอุณหภูมิที่เหมาะสม เราจะสังเกตได้ว่าในช่วงของฤดูหนาวนะครับกล้วยไม้หลายๆชนิด เมื่ออุณหภูมิไม่เหมาะสมเขาก็จะพักตัวนะครับเรียกว่า มันหนาวจัดเย็นจัดนะครับบางอย่างที่มีการเจริญเติบโตบ้างนะแต่ก็จะช้ากว่าปกติก็คือพูดง่ายๆลดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ผ่านพ้นฤดู อันยากลำบาก ไปให้ได้ และสิ่งที่ควรคำนึงถึงเป็นสิ่งสุดท้ายในเรื่องของ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมก็คือในเรื่องของบรรยากาศ บรรยากาศนี่ก็หมายถึงบรรยากาศตามธรรมชาติซึ่งก็ล้อมรอบตัวเราและก็ตัวกล้วยไม้อยู่เนี่ย ในบรรยากาศเหล่านี้ก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งกล้วยไม้ใช้สร้างน้ำตาลกลูโคส แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีแก๊สออกซิเจนที่กล้วยไม้ใช้หายใจ นอกจากนี้อากาศยังเป็นสื่อนำความอบอุ่นและก็ความชื้นเพื่อถ่ายเทให้กับกล้วยไม้ บางท่านก็สอบถามมาว่าส่วนผสมของอากาศตามธรรมชาติ เป็นอย่างไร อันนี้มิสเตอร์ชลก็ขอ บอกว่า มันเป็นปัจจัยภายนอกซึ่งควบคุมไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเวลาที่เราจะปลูกโรงเรือนปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ย ก็ควรจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการหมุนเวียนการถ่ายเทอากาศภายในโรงเรือนกล้วยไม้ ซึ่งก็จะทำให้กล้วยไม้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ และที่สำคัญอากาศที่หมุนเวียนถ่ายเท ที่บริสุทธิ์นะเหมาะสมกับกล้วยไม้อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะช่วยทำให้น้ำในร่างกายระเหยออกตามรูตามผิวใบ ซึ่งรูตามผิวใบของกล้วยไม้เนี่ยเขาเรียกว่าสโตมาตา ก็เป็นทางคายน้ำนะทางหายใจของกล้วยไม้ การระบายหรือการระเหยของน้ำที่ออกตาม รูผิวใบ หรือว่าสโตมาตาเนี่ย ก็จะมีประโยชน์ทำให้กล้วยไม้เนี่ยดูดน้ำดูดอาหารขึ้นทางรากได้มากขึ้น แต่ในฤดูแล้งครับ ถ้าหากว่ามันแล้งมากๆแล้งจัดๆนะเราจะสังเกตเห็นว่ากล้วยไม้เนี่ย เขาก็จะเรียกว่าต้องเอาตัวรอดแหละครับก็ระบายความชื้นออกทางรูทางใบเนี่ยมากขึ้น จะสังเกตเห็นว่าใบที่เหลืองนะก็คือการระเหยของน้ำออกจากร่างกายกล้วยไม้ โดยเขาอาจจะเริ่มมีการทิ้งใบไปบ้าง เพื่อตัดทางระเหยของน้ำให้น้อยลง ที่หลายๆท่าน ถามผมมาในเรื่องของทำไมในหน้าแล้งเนี่ยกล้วยไม้เขาถึงใบเหลืองและทิ้งใบล่าง สาเหตุก็เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขาต้องการจะ ลดทางระเหยหรือว่าการระเหยของน้ำในร่างกายกล้วยไม้เองเนี่ยให้น้อยลง ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มิสเตอร์ชลก็ มาตอบคำถามนะครับในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้อย่างไรให้งาม ปัจจัย ตามธรรมชาติทั้งสี่อย่างนี้แหละครับ เราก็จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ย ก็จะต้อง คำนึงถึงทั้งแสงสว่าง ความชื้น แล้วก็อุณหภูมิแล้วก็บรรยากาศภายในภายนอกโรงเรือนนะครับก็หวังว่า คงจะมีประโยชน์กับแฟนๆที่สอบถามมาหลายๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสำหรับคลิปหน้าครับ อี พี หน้า ก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อปัจจัยภายนอกนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการปลูกเลี้ยงแล้วครับตอนนี้ ส่วนวันนี้ก็เป็นเรื่องของ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนในเรื่องของ ปัจจัยในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ หรือว่าการปฏิบัติบำรุงนะครับ ก็ มิสเตอร์ชลก็จะมาทำเป็นคลิปนำเสนอใน อี พี ที่สองนะครับ ในเรื่องของ จะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้อย่างไรให้งาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะ ก็ชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้ว หากแฟนๆท่านใด สนใจนะครับ แล้วก็ ชอบอกชอบใจ ก็อย่าลืมครับ ก่อนจากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ มิสเตอร์ชลด้วย พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ